ป้า มันคือผลไม้ดี ลองกินดู
แข็งปุ๊กเลยเราจับดูรู้นะ
ไม่แข็งคุณลองกินก่อน ใส่ปากก่อนอะ
โอ้โหนี่แข็งปึ๊กเลยนะ
ไม่แข็งนิ่ม อ่ะ ดู
เอาพี่กัดก่อน
นี่
เออ
อ่า
กัดไม่เข้าเลยเนี่ย
ลองกัดดู
อืม
อ่ะไม่แข็งเข้าอ่ะเอา
เดี๋ยวก็ตายเร็วนะพระสงฆ์บอกเรา
เอา
มีคนมาแอบยิงแล้ว
อร่อยไหม
ค่อยๆเคี้ยวเนี่ย
เอาฟันหน้าเขียวสิ
กูไม่มีฟันนะ
อะไรอะไร ฟันหน้า อะไรอะไรนะ
เคี้ยวไม่เข้าเลยน้อง
ไม่เข้าอะไร ก็นี่เคี้ยวเข้าอ่ะ
อ่ะ
อืม
บ้าลอง
เดี๋ยวมีตำรวจมาแล้ว ถือปืนมาด้วยพระสงฆ์บอกเรา
เอากิน
ก็กำลังกินอยู่เนี่ย
แต่ไปแล้วเร็วๆ
ไปไหน
ไปเที่ยว
โอ้ยเดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลย
ปากดีปากดีปากดีอีก
นี่กำลังกินเนี่ย
ปากดีอีกน้อง
อย่ามาเรียกร้องนะจะไปยุ่งกับเจ๊เจ๊ใช้คนนั้นมายุ่งกับเจ๊
นี่ให้เจ๊กัดกับไอ้นี่นี่
เอาเอา
นี่เรียกพี่โนดมาเลย
เอาก็ตัวเองซื้อมาทำไม
กูไม่ได้สื่อนะมึงบรรยากาศในบ้านเดี๋ยวตำรวจมากันเต็มเลย นี่พระสงฆ์บอกกับเรา
ถ้าไม่ซื้อแล้วจะมาอยู่หน้าคุณได้ยังไง
เฮ้ยบ้านกูกูไม่ได้แต่งเรื่องหรอกมึงแต่งเรื่องกันเดี๋ยวตำรวจก็มานะ
กินของคุณไปเลย ถ้ากินไม่หมดโดนตบปากซื้อมาเสียเสีย
มึงตบกูสิ
ตบแน่นอน
คนก็จะมาแอบยิงกันพระสงฆ์บอกกับเรา
มายิงเลยอ่า
น้องจ๋า
อ่ากินไปเลย
มันบรรยากาศเจ๊จะเอาเอาปืนมาแอบยิงเจ๊โทรหาพี่โนดพี่นายเลยพี่ศักดิน เออ เธอเป็นคนดีพระสงฆ์บอกกับเรา เดี๋ยวมากันเยอะเร็วคุณบ้านตายอีก
กินไปเลยนะ กินไปเลยนะ
ทำกูอย่างนี้นะเดี๋ยว
ทำอะไร
มาแล้วป้า ป้ากินลูก
วางไว้ให้พี่ตั้งนานแล้วแต่พี่ไปสิฟันพี่นอนมายัง
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจพี่ศักนิน ครบเลยพระสงฆ์บอกครบทุกคนนะใจเย็น
เฮ้ย แปรงสีฟันฉันหายไว้ยบี เห็นไหม
ป้าไปหรือเปล่า
ๆกูไม่เคยหยิบของใครเลยนะ
เออ แปรงสีฟันหายว่ะ
พรุ่งนี้อย่ามาบัญชาการเจ๊นะ
เฮ้ย ขโมยแปรงสีฟันปะวะ
ไม่เคยหยิบเลยนะ
ขโมยของเลยเนี่ย
น้องเรียกพี่โนดพี่นายศักดินมาเลย
มาเลยเดี๋ยวเรียกเลย
เธอเป็นคนดีพระสงฆ์บอกกับเจ๊พระสงฆ์กำลังพูดกับคนนั้นตายแล้วกำลังถือปืนกันเลยเพื่อนพี่โนด
ก่อนพี่โนนจะมาเจ๊
อืม ชีวิตจริงจะเกิดแล้วนะพระจัดสรรนะ
เอาไปแขวนคนไม่เอามาให้
เฮ้ย เห็นแปรงสีฟันเห็นไหม
ไม่เห็นเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ
ลองแก้ผ้าดิ แกเอาแอบไปป่ะ
เฮ้ย กูจะไปซ่อนอะไรในในที่กูอย่างนี้ล่ะ
มายืนนี่มายืนนะดูดูของหายก่อน
น้องจ๋า มันจะให้เจ๊แก้ผ้า
โอ้โห
เรียกพี่โนนพี่นายพี่ศักดิ์นินมาเลย
ได้เลย เดี๋ยวโทรบอกเดี๋ยวนี้
เออ เธอเป็นคนดีนะพระสงฆ์บอกกับเรา
พุทราหายไปลูกหนึ่ง ไม่รู้ใครเอาไป
ที่มันบอกไอ้นั่นหายไอ้นี่หายในบ้านฉันเนี่ย
นั่นคามือเลย
นี่อะไรอะ
อะไร น้องเขาให้มาตะกี้นี่นะ
ใครให้
อีนี่บอกคามือ อีนี่ก็จะตายคามือกูเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวตำรวจมากันเยอะแล้วพระสงฆ์บอก
พุทราใคร
น้องเขาให้มา
น้องคนไหน
น้องสาวคนนั้น
ฉันพุทราฉันหายนะ
น้องนี่ฉันกินของเธอนี่มันมาบอกของมัน มันบอกว่าของมันหาย
โหกล้าพูดบอกว่า
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักดิ์นินมาแล้วพระสงฆ์กำลังสร้างสรรค์เลยอะไปเลย
ขอคืน ขอ อ๋อกินแล้วเนี่ยไม่เอา
เออเฮ้ยน้องให้กูหยิบให้กูกินนะ
มันต้องกินให้หมด
ไอ้สัตว์
ถ้ากินไม่หมดตบปาก
มึงมาตบกูสิกูมีมีดในตัวนะ
มีมีดในตัว เดี๋ยวก่อน ยืนดิ แปรงสีฟันฉันหาฉันจะแปรงฟัน
ตายตาย น้องจ๋า มาช่วยเจ๊ด้วยมันบอกอะไรหายมันอยู่ในตัวฉันหมดเลยนี่เรียกพี่โนนพี่ศักดิ์นินมาเลย มึงมากันแน่แล้วเนี่ย
ถ้าพี่โนตพี่ต่างนินมาอย่าบอกนะว่าว่าว่าฉันว่าแก
เฮ้ย พระสงฆ์เขาก็รู้กันหมดแล้วแถวนี้เขาเขากวักมือเรียกเราตะกี้กันเนี่ย
และและจะบอกไหมว่าแกจะจะฟ้องไหมว่าฉันแกล้งแกจะบอกจะจะ
เฮ้ยบอกทุกอย่างเนี่ยพระ
จะฟ้อง อ่า ถ้าฟ้องอะเข้าทางเลยอ้าวแปรงที่ฟันฉันหายฉันคิดว่าคุณเอาไป
เนาะมันมาจากการชี้หน้าเจ๊เนี่ย
อย่าทำอย่างนี้นะ
นี่มันมามันมันเอาของของใส่ใส่ตัวมันมันมาโยนที่ตัวเจ๊
โยตังหายไปร้อยเห็นไหม
โหยกูไม่ได้หยิบของมึงเลยนะ
เอ๊ะใบนี้เปล่า
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย มันเอามาเหวี่ยงตะกี้นี่กูไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย กูไม่ใช่คนสันดานเฮียอย่างนี้เลยนะพระสงฆ์บอกจะจัดการแล้วให้คนบ้านใต้มาแอบยิงแล้ว
โยไว้หน้ารถ
เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ป้า แปรงสีฟันผมอยู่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 ที่ป้าไหม
ไม่อยู่แล้วกูไม่ได้หยิบอะไรเลยนะมึง
งานแก้ผ้าได้ผมว่าอยู่ในตัวป้า
เฮ้ยมาให้เจ๊แก้ผ้าเนี่ยตำรวจเรียกตำรวจมาเลย
ไม่ได้ แก้เลย
มึงก็แก้ควยมึงเลย เดี๋ยวพี่โนดก็มากันแล้ว พี่ศักดิ์นินจะมากันแล้ว
ป้า ยืนดิ
ทำไม
เสื้อผ้าฉันหาย
โอ้โหแม่เจ๊
ทนายโนบิตื่นเลย
มันบอกเสื้อผ้ามันหายแล้วมันตะโกนใส่ตัวเจ๊เนี่ย
แต่งเรื่องอะสิมันจะหายได้ไงล่ะ
เสื้อผ้าผมหาย เสื้อผมมาถอดเลย
ตายดูให้มันถอดดูมันพูดดิ
นี่ตัวนี้ เสื้อเสื้อผมสีขาวผมใส่เสื้อใส่สีขาวเนี่ย
โอ้ยควายดง มึงเนอะเดี๋ยวพี่โนดพี่ศักดิ์นินมา
เอามาคืน
พระสงฆ์บอกกับเราแล้ว
คืนมาคืนมา
คืนอะไร
เสื้อ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงนะกูใจอย่างนี้นะกูจะบอกคนแถวนี้แอบยิงเลยนะ
ป้าเอาเสื้อผมคืนมาผมจะต้องไปแล้ว
น้องน้องดูมันมาพูดเนี่ย
พูดคำนี้กับเจ๊
เฮ้ยเสื้อหายจริงอ่ะ
ถือปืนออกมาเลย
อ่าได้เลยก่อน
จะคืนไหม
มันบอกจะคืนไหมเจ๊เอาผมนั่นมาใส่เหรอ
ไม่จริงค่ะ
ไอ้นี่กูจะบอกกับพี่ศักดิ์เน่น
เออ
มากันแล้ว
จ้ะ
จะถึงแล้ว
เอา จะคืนเสื้อไหม
กูเอาเสื้อแม่งมาใส่แล้วมึงเป็นผู้ชายนะ
เนี่ยเสื้อผู้ชายใส่อยู่อะ
เออ
เฮ้ยไอ้สัตว์
มาถอดกางเกงเลย
ดูนะมันให้ถอดนั่นถอดนี่นะเดี๋ยวมากันแล้วตำรวจ
โอ้โหจะทำ เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ
ถือมีดมาเลย
แก้ผ้าเลย
จ้ะ
แก้ผ้าอย่าอย่าเพิ่งกิน
ไม่แก้นะ
อย่าเพิ่งกิน
มึงก็อย่ามาพึ่งที่นี้กูนะเดี๋ยว
ปากดีนะ
พระสงฆ์จัดการแล้วนะ
ปากดีนะ
เออเดี๋ยวพี่โนดมา
จะคืนไหม
ดูมันมาเที่ยวจะคืนไหม
พุทราก็หายกำลังแดกอยู่
นั่นฉันถืออะไรมันบอกของมันหายหมดเลยตำรวจมากันเต็มเลยมึงจะยิงมึงนะ
ลูกพี่นอนอยู่พี่ปวดหัว
เสื้อตัวนี้หรือเปล่าป้า
เฮ้ย
เนี่ยตัวนั้นน่ะถือข้างป้าน่ะ
นี่ก็ปัญหานะ
มาชี้กันนี่น้องเดินออกมาช่วยเจ๊เลยถือปืนมา
ได้เลยเจ๊พักนี้นะพี่โนกำลังมา
เอาไง
เออพี่โนดมาเหรอโอเค
จะคืนไหม จะคืนไหม
คืนอะไร
เสื้อฉัน ยายแปรงสีฟันฉัน
เฮ้ย เฮ้ยโว้ยโว้ยมึงนะเดี๋ยวมากันเต็มเลยเขาจะยิงมึงเนี่ย
เอามาแก้ผ้าดิ
นั่นมาให้เจ๊แก้ผ้าเนี่ย
ก็คุณเอาแอบไว้อะของฉันหายอะ
เฮ้ยกูจะไปแอบมึงได้ยังไงในบ้านของกูอะ
ก็เนี่ยแอบอยู่เนี่ย
สตรีเนี่ยกูใส่เสื้อผ้ากูนะเดี๋ยวกูไม่พอใจนะคนแถวนี้ก็จะมาทันใจแล้วพระสงฆ์บอก แอบพูดกับเราเลยนะตำรวจมากันเยอะ
เอาไงจะคืนไหม
ไม่คืนเลยนะของเราเนี่ยเรา
ของผมแก้ผ้าดูก่อน
น้อง
จ๋า
มันให้เจ๊แก้ผ้าเนี่ย
พี่โนกำลังเข้ามา
โอเคแล้วมากับตำรวจเยอะด้วย
แก้เลยแก้เลย
ไม่แก้นะนี่เสื้อผ้าผู้หญิงนะเนี่ย
เสื้อผ้าฉัน
ส่วนตีนแน่
เออเดี๋ยวอันนี้พอไอ้ที่ต้องเอา
พระจ๋าบรรยากาศแถวนี้เลยเขาแอบพูดกับเราแล้วนะ ให้คนมาพูดกับเราว่าเดี๋ยวจะแอบยิงกันแล้วนะมากันเต็มเลยแถวนี้บริเวณหลังบ้านหลายคนเลย
ไม่มากอะ.